ศูนย์ดารา
ขอให้โศกใหญ่เขาโศกใหญ่มหาศาลเจ้ามีกิจการงานอย่าต่ำลงให้สูงเร็ว
ครอบครัวท่านรัตนพรศรีชมพูครอบครัวท่านนางมณีรัตน์ศูนย์ดาราครอบครัวท่านเทพพิทักษ์ศูนย์ดาราโมทนาลูกนิมิตสิบลูก
ให้เป็นทิวเป็นขันอย่ามีวันได้ต่อยต่ำเจ้ามีการมีงานทำให้ได้ยศเลื่อนสั้นทวีขึ้นอยู่บ่เศร้า
เป็นจำนวนปัจจัยเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้ากีบอนุโมทนาสา
โศกใหญ่เขาให้มีแต่ความสุข
ธุ
อันตรายภัยทุกข์อย่าเบียดเบียนตนเจ้า
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้รับแล้ว
ขอให้เงินคำเขา
แล้วก็ยังมีแม่เป็นศรัทธาปัจจัยมาแจกกันสู้
ไหลมาห้องขึ้นน้ำแกง ให้ได้นั่งนับแต่แบ่ง
ศรัทธาเข้ามามีศรัทธาที่หนึ่งศรัทธาแม่วันศรีพลวิสัยพ่อแม่ครอบครัวนี้ครับหนึ่งกันสองแสนกีบศรัทธาครอบครัวแม่ออกเพชรสวรรค์มณีวงศ์นี้ครับหนึ่งกันสองแสนกีบ
แล้งเศร้านับบ่ไหว กินบ่บก จกบ่ลง อย่าได้บกเป็นหาด อย่าได้ขาดเกินว่าง ทรัพย์กำลังสมบูรณ์ดีกว่าเก่า
ศรัทธาครอบครัวแม่ออกลินตา
โอมอุอะ
แม่ออกลินตามณีวงศ์เนาะหนึ่งกันสองแสนกีบ
มุมะมุนมา เงินคำแก้ว อย่าได้ขาดเขินถงให้ห้องห้องใสดังคำในเบา
ติดตามตามมาแม่เป็นศรัทธาครอบครัวแม่ออกนางจันศรีมณีวงศ์
ให้เงินไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึง
พ่อแม่ครอบครัวโมทนากันสุดหนึ่งกันสองแสนกีบ
โลกอย่ามีผีอย่าพาน ม่านอย่าเห็นเว้นอย่าเกาะเคาะอย่าไก่
ติดตามให้ตามมาอีกมีแม่เงินศรัทธาแม่ออกไพวันวิไลกิจ
ให้ใกล้ขางห่างเหิน ย่ามเจ้าลูกยางเยิน
พร้อมด้วยครอบครัวโมทนากันสูตรหนึ่งกันสองแสนกีบแล้วก็ศรัทธาต้นยอดก็คือแม่ออกตามาจากบ้านขอนแก่น
ย่ามเจ้าเดินดุงดัน ย่ามเจ้าผันเพ่นผายไปทิศทางใด สวัสดีมีชัยหมู่ไพมันอย่าขวางกัน
ทางเมืองปากลาวเฮานี่แหละเนาะโมทนาปัจจัยอีกหนึ่งล้านบาททางครูบาอาจารย์คณะกรรมการได้รับแล้วอุปโมทนาสาธุกันหลาย
อายุยืนยาวมั่น พันปีอย่าได้ลา มีเดชาเกียรติกล่องให้คนย่องกล่าวขาน มีแต่หัวยำยำน้ำหยดปรากฏไกลสุขสดใสบ่มีเหงากลัวคนทั้งขาย
ๆ มาต่อยอดอีกเรื่อยๆโดยเฉพาะ
พอแต่ดีบ่มีหาย มาทำลายให้หมั่งมุน
มีศรัทธาครอบครัวท่าน
ความเจ็บเป็นเอ็นอุ่นอย่าสิมีทอกิน
หอมเดินทางบ้านหอม
ให้หายสิ้นทุกท่านเด้อ
ศรัทธาจากบ้าน
เมื่อนี้ก็นำบรรยากาศ
หลวงหลวง พระหลวง
ความสวยงาม
ไม่ออกดาวเรืองใจวงสามปีเพิ่นบ่ได้มาเก้าปีเพิ่นก็มาร่วม
ของเกาะนาค เมืองบาดาล แห่งวัดไตรสามัคคี
หอมเดินทางพระป่าหอมเดินทางประธานแนวลาพัฒนาบ้านหลวงหลวง
บ้านประเดิดหน่อย
เป็นเจ้าภาพบางสูตรสามบางหกแสนกีบ
ตำบลโดด อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ
ที่ได้ตามมามีครอบครัว
จังหวัดศรีสะเกษ มาฝากท่านผู้ชม
แม่ออกคำมั่นเทพวงศ์บ้านกระทบ
ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่สวยงาม
เมืองไชยธานีแขวงหลวงโมทนาห้าบาท
ถือได้ว่า
เป็นปัจจัยหนึ่งล้านกี
เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่
บ ติดตามให้ตามมาอีกครอบครัวท่าน
ของจังหวัด ศรีสะเกษ
ทองไทย
มีนักท่องเที่ยวนักแสวงบุญ
ที่หมอเพื่อพระวงศ์บ้านเชียงดา
เดินทางมาบ่ขาดสาย
เทศนครหลวงเวียงจันทน์เป็นเจ้าภาพบางสูตรห้าบาท
ถ้าว่าท่านมีเวลา ก็ลองแวะ
จำนวนปัจจัยหนึ่งล้านกี
มาเมือง มาชม
บทางครูบาอาจารย์คณะกรรมการได้รับแล้วก็ขอ
มาอธิษฐานขอพร ณที่วัดไตรสามัคคี
อนุโมทนาสา ธุกันหลายๆ
บ้านประเดิดน้อย ตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ
ติดตามให้ตามมาอีกแล้วแม่เป็นศรัทธาครอบครัว
จังหวัด ศรีสะเกษ
พ่อออกทิพย์สุวรรณแสง โมทนาบางสูตรอีกห้าบางเป็นจำนวนปัจจัยหนึ่งล้านกีบ ติดตามให้ตามมาครอบครัวท่านฮอนแก้วแสงมณี โมทนาหนึ่งบางสองแสนกีบศรัทธาพ่อออกเคียงแก้วแสงมณีโมทนาหนึ่งบางสองแสนกีบศรัทธาท่านทิพย์วันจันทดีศรีลวัฒน์อันนี้โมทนาหนึ่งบางสองแสนกีบ อาโมทนาต้นยอดก็คือศรัทธาครอบครัวแม่ออกบัวแก้วนี่หนึ่งแสนกีบติดต่อให้ตามมาศรัทธาครอบครัวแม่ แม่บุย